วันนี้เราจะมาทำเมนูไก่ อ่อมไก่ หั่นนะครับ แล้วก็เครื่องแกงที่ตำ จากนั้นก็คั่วให้ไก่สุกนะครับ ไปเรื่อยๆ ก่อน เมนูนี้ช่วยแก้อาการหวัดหัวลมได้นะครับ เพราะว่าคนทำเป็นหวัดไม่ไหว อยากซดอะไรร้อนๆ โล่งคอ โล่งคอ พอไก่เริ่มเหลืองนะครับ เราก็ใส่ส่วนผสมที่เตรียมไว้ น้ำปลาร้าปรุงสุกนะครับ แล้วแต่ชอบ ตามจำนวนไก่นะครับ ตามขนาดนี้ เอาสักสองกำลังดี แล้วก็ <coughs> ตามด้วยผงปรุงรส แล้วก็คนให้มันเข้ากัน มันก็จะเริ่มมีกลิ่นหอมครกที่เราโขลกพริกนั่นเอง ประมาณนี้ เทให้หมด ให้น้ำท่วมไก่หน่อย แล้วก็เติมผัก แล้วก็เติมเห็ดของเรา ผักชีลาวนี่ตัวเอกเลยนะ ต้องใส่เยอะๆ นี่ครับ ใส่ลงไป แล้วก็เห็ดที่เราอยากเยอะนะ ประมาณนี้ นี่เลย หอมกรุ่น เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ เรียบร้อยครับ นี่ น่ากินมาก เด็ด นี่ฮะ แกงแบบบ้านๆ เลย ตักใส่ถ้วย พร้อมรับประทาน ได้เยอะมากอะ โอ้ ขั้นตอนการกินครั้งสุดท้าย นี่ กินกับข้าวสวยร้อนๆ นะครับ อื้อหือ อร่อยมาก หอมผักชีมากเลย <coughs> หอมชีลาวนะครับ แล้วก็อีตู่นาง หอมมาก